วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมข้อมูลสมัยใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่าง Internet of Things หรือ IoT กับแพลตฟอร์มข้อมูลที่ชื่อว่า Snowflake ค่ะ เอาละครับ ภาพที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือภาพรวมของสถาปัตยกรรมทั้งหมดเลย แผนภาพนี้จะช่วยให้เรามองเห็นการเดินทางของข้อมูลได้ตลอดทั้งเส้นทาง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่อุปกรณ์ IoT จนไปถึงปลายทางที่ข้อมูลถูกนำไปใช้งาน เพื่อสร้างประโยชน์ในทางธุรกิจครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะแบ่งการอธิบายออกเป็น 5 ส่วนด้วยกันครับ เราจะเริ่มจากภาพรวมทั้งหมดก่อน จากนั้นไปดูกันว่าข้อมูลถูกสร้างและรวบรวมมาได้อย่างไร แล้วเจาะลึกไปที่ศูนย์กลางข้อมูลอย่าง Snowflake ดูว่าข้อมูลถูกนำไปใช้อย่างไร และสุดท้ายเราจะสรุปด้วยการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยนะครับ ก็คือภาพรวมของสถาปัตยกรรม เพื่อให้เห็นกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าข้อมูลเดินทางจากจุดเริ่มต้น ไปสู่การสร้างมูลค่าได้อย่างไร หัวใจหลักของสถาปัตยกรรมนี้ก็คือการแสดงให้เห็นวงจรชีวิตของข้อมูลแบบครบถ้วนเลยค่ะ ตั้งแต่การสร้างข้อมูล การนำเข้าข้อมูลไปจัดเก็บ การประมวลผลที่ส่วนกลาง ไปจนถึงการนำไปใช้งาน เรียกได้ว่าเป็นกระบวนการเปลี่ยนข้อมูลดิบ ให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึก ที่ธุรกิจสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ทีนี้คำถามก็คือ แล้วข้อมูลจำนวนมหาศาลเหล่านี้มาจากไหนกัน ในส่วนนี้เราจะไปดูที่จุดเริ่มต้นของการเดินทางกันเลยครับ นั่นก็คือขั้นตอนการสร้างและรวบรวมข้อมูล ถ้าเราลองดูที่แผนภาพอีกครั้งนะครับ สังเกตที่มุมซ้ายมือจะเห็นว่าทุกอย่างเริ่มต้นจาก IoT devices หรืออุปกรณ์ IoT ต่างๆ ข้อมูลที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะถูกส่งไปที่ Cloud Storage ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนที่พักข้อมูลด่านแรก ก่อนที่จะถูกส่งต่อไปยังขั้นตอนต่อไป แหล่งกำเนิดข้อมูลเนี่ยมาจากอุปกรณ์ที่หลากหลายมากเลยครับ ตั้งแต่เซ็นเซอร์ตัวเล็กๆ อุปกรณ์ Smart Device ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเครื่องจักรขนาดใหญ่ในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้สร้างข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีปริมาณมหาศาลเลยทีเดียว กระบวนการส่งข้อมูลแบบต่อเนื่อง หรือแบบไหลเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่า streaming ingestion ครับ ถ้าให้ลองนึกภาพตามนะ เทคโนโลยีอย่าง Kafka หรือ Kinesis ก็จะทำหน้าที่เหมือนท่อส่งข้อมูลขนาดใหญ่ ส่วน MQTT ก็เป็นเหมือนโปรโตคอลหรือข้อตกลงในการสื่อสาร เพื่อให้ข้อมูลถูกส่งไปอย่างถูกต้องและรวดเร็ว เอาละครับ พอข้อมูลถูกรวบรวมมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ข้อมูลทั้งหมดจะไหลไปรวมกันที่จุดศูนย์กลางของสถาปัตยกรรมนี้ นั่นก็คือ Snowflake Data Platform ครับ จากในแผนภาพก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า Snowflake Data Platform เนี่ยอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยทำหน้าที่เป็นเหมือนศูนย์กลาง ที่ข้อมูลทุกสายต้องไหลมารวมกันที่นี่ก่อน ที่จะถูกส่งต่อไปที่อื่น บทบาทของ Snowflake ก็คือการเป็นคลังข้อมูลส่วนกลางครับ ที่สามารถรองรับข้อมูลจาก IoT ปริมาณมหาศาลได้ ข้อดีคือมันรองรับข้อมูลได้ทั้งแบบที่มีโครงสร้างชัดเจน และแบบกึ่งมีโครงสร้าง นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบอย่าง Snowpipe ที่เข้ามาช่วยนำเข้าข้อมูลสู่ระบบโดยอัตโนมัติทำให้ข้อมูลพร้อมใช้งานได้แบบเกือบจะทันทีเลยครับ โอเค ตอนนี้ข้อมูลถูกจัดเก็บและจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วใน Snowflake นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญมาก นั่นก็คือการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้งานให้เกิดประโยชน์ หรือสร้างเป็นข้อมูลเชิงลึกขึ้นมา ถ้าเรากลับไปดูที่แผนภาพอีกที จะเห็นเลยว่ามีลูกศรหลักๆ 4 เส้นทางที่ชี้ออกจาก Snowflake นะครับ ซึ่งก็ได้แก่การนำไปวิเคราะห์แบบ Real Time การนำไปใช้กับ Machine Learning การแบ่งปันข้อมูล และการทำรายงานครับ รูปแบบการใช้งานหลักๆ ก็จะแบ่งได้ 4 อย่างครับ คือ 1. เอาไปสร้างเป็นแดชบอร์ดเพื่อติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Real Time 2. คือนำไปพัฒนาโมเดล Machine Learning เพื่อใช้คาดการณ์หรือตรวจจับสิ่งผิดปกติ 3. คือการแบ่งปันข้อมูลให้กับพาร์ทเนอร์อย่างปลอดภัย และสุดท้ายก็คือการสร้างรายงานเพื่อช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี้อาจจะฟังดูทางเทคนิคไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับอะไรที่ใกล้ตัวเรามากขึ้น มันจะช่วยให้เห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งเราจะมาดูกันในส่วนสุดท้ายนี้ เราสามารถเปรียบเทียบสถาปัตยกรรมข้อมูลทั้งหมดนี้ ได้กับระบบครัวกลางขนาดใหญ่ครับ ที่มีกระบวนการทำงานที่เป็นระบบ ตั้งแต่การรับวัตถุดิบ การจัดเก็บ และการปรุงอาหาร ลองมาดูการเปรียบเทียบกันทีละส่วนนะครับ อุปกรณ์ IoT ก็เปรียบเสมือนเกษตรกรที่คอยผลิตวัตถุดิบ หรือก็คือข้อมูลดิบ ส่งเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนกระบวนการ ingestion ก็คือระบบขนส่ง หรือสายพานลำเลียง ที่นำวัตถุดิบเข้าสู่ครัวกลาง ตัว Snowflake ก็เปรียบได้กับห้องเย็นอัจฉริยะ ที่จัดเก็บวัตถุดิบทุกอย่างไว้อย่างเป็นระเบียบ และสุดท้าย Analytics กับ Machine Learning ก็คือเหล่าเชฟที่นำวัตถุดิบเหล่านั้นมาปรุงเป็นเมนูต่างๆ ซึ่งก็คือรายงานและข้อมูลเชิงลึกนั่นเองครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของสถาปัตยกรรม IoT และ Snowflake นะครับ จะเห็นว่ามันคือกระบวนการที่เป็นระบบ ซึ่งเปลี่ยนข้อมูลดิบจำนวนมหาศาลจากอุปกรณ์ต่างๆ ให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่า และพร้อมที่จะนำไปใช้งานต่อได้ทันทีครับ